สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมารีวิวการซื้อเตาอบผ่าน Shopee นะคะ ซึ่งเตาอบที่เราซื้อในวันนี้เนี่ยมาทำไมต้องกระแทกแรงขนาดนี้ เตาอบที่ซื้อในวันนี้เนี่ยเป็นเตาอบแห้ง เราก็จะมาดูกันว่ารอดไหมใช้ได้ไหมว่าเตาอบที่เราซื้อมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นของ Morphy Richards นะคะ เป็นเตาอบแห้งแบบขนาดเล็กอ่ะก็คืออุ้มแล้วก็แบบไม่ได้รู้สึกหนักมาก เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย เอ๊ะ ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ย ทำไมเราคว่ำล่ะ โอเค เอ๊ะ โอเค นี่รุ่นนี้นะคะ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นคู่มือ อันนี้เป็นน่าจะเป็นถาด เหมือนได้ของเล่นใหม่อ่ะ เย้ ในนี้เนี่ยเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ มันทำได้หลายอย่างมาก เขาบอกว่าทำสมุนไพรได้ อบดอกไม้ได้ ใบชา อบขนมอาลัวได้ อาลัวนี่พี่ก็ชอบเนาะ อาลัวนี่มันเป็นขนมไทยอะทำโยเกิร์ตได้ เก๋อะอบผัก อบผลไม้ แล้วก็อบเนื้อสัตว์ได้ คือเนื้อสัตว์เนี่ยส่วนมากที่เขาอบกันนะคะ เครื่องเนี้ยคือเขาจะอบแบบแห้ง แล้วก็เอาไปให้น้องหมาน้องแมวเรากินมันจะได้ไม่เค็ม ก็คือคุณประโยชน์ครบไม่ทำให้สุขภาพเสีย คือเป็นการยืดอายุเป็นการถนอมอาหารนั่นเอง นี่ ห่อมาอย่างดีที่สุด ห่อมาอย่างดีที่สุด ซึ่งข้างบนเตาอบเนี่ยนะคะ เขาก็จะมี การบอกพวกนี้ว่าเราจะใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ เวลากี่นาที อบผลไม้ อบพริก กี่นาที อบปลา อบปลาก็คือเนื้อสัตว์นั่นแหละ ก็คือใช้อบดอกไม้ 2-6 นาที นี่อบใบไม้ก็คือใบไม้ออกมาเนี่ย อบออกมาแล้วก็เอาไปทำชา แล้วตรงนี้ก็คือเป็นปุ่มหมุนปรับอุณหภูมินะคะ ซึ่งอุณหภูมิวันนี้มันใช้ได้ 35 ถึง 80 องศา แล้วก็ตั้งเวลาได้นาน 1-24 ชั่วโมงเลยนะ นี่ เปิดเข้ามานะคะ อันนี้มันก็คือร่องในการใส่ถาดต่างๆนะคะ สวยงามนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาอบกัน ซึ่งวันนี้เนี่ย นอกจากที่เขาจะอบดอกไม้ อบใบไม้ ผลไม้ หรืออบเนื้อสัตว์ได้แล้วเนี่ย วันนี้เราจะเอามาอบ cookie icing โอ้โห งงมาก <laughs> อบ cookie icing นะคะ ก็คือทุกทีเนี่ย cookie icing เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการปล่อยให้เขาเซ็ตตัว ปล่อยให้เขาแห้งเป็นแบบ ชั่วโมงชั่วโมง แต่ว่าวันนี้ก็คือเราจะใช้เครื่องอบแห้งเนี่ยลองดูลอง test ดูว่ามันสามารถที่จะอบ cookie icing แห้งได้ไหม แห้งแล้วอ่ะ แห้งเลย แห้ง มีความแห้ง เสร็จแล้วนะคะสำหรับการอบ cookie icing ครั้งแรกของเบลในเตาอบแห้งเครื่องนี้นะคะ ที่รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันว่าซื้อของจาก Shopee ไม่ใช่ซื้อแบบเสื้อผ้าหรืออะไร แต่ว่าเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นคือเตาอบใช้งานได้ปกติเครื่องนี้ก็แนะนำเลยเพราะว่าเอาจริงๆแล้วมันสามารถทำพวกขนมสุขภาพได้ อาหารสุขภาพได้ โดยที่แบบถ้าสมมติเราอยากถนอมอายุของอาหารเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปตากแห้งเพราะว่าการตากแห้งเนี่ยมันก็จะเจอฝุ่นเจอแมลงวันไม่สะอาดอะแต่ถ้าสมมติว่าเราใช้เครื่องอบมันก็จะสะอาดมากขึ้นเอาเป็นว่าคือไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแน่นอนนะคะแล้วก็ทำความสะอาดง่ายเดี๋ยวจะมารีวิวเมนูอื่นๆที่ใช้ตัวเครื่องนี้ให้ได้ดูกันอีกเรื่อยๆนะคะคือถ้าใช้ในครัวเรือนคือแนะนำเลยก็ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามนะคะก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยเดี๋ยวจะมาตอบทุกคำถามเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบลด้วยนะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเบลจะมารีวิวอย่างอื่นให้ดูกันอีกนะจ๊ะคือตอนนี้แบบมีความสุขมากได้เครื่องนี้มาขออนุญาตไปใช้ก่อนไปก่อนนะคะ